สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำน้ำผักติ้วนะคะ ผักติ้วที่เรานำมาแกงนะคะเพื่อนนะคะ ผักติ้วนั้นนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายคุณประโยชน์นะคะ ในวันนี้เราจะนำผักติ้วมาเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะ แทนมะนาวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถขับเสมหะได้นะคะ ทานขับเสมหะดับร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยนะคะ ชงน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วมากรอง แล้วก็มาใส่น้ำผึ้งใส่เกลือนะคะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะเพื่อนนะ มาดูกันเลยค่ะ ปั่นกรองเอาน้ำค่ะนะคะ รสชาติของเขานะเพื่อนนะ เวลาเราทานเนี่ย จะเปรี้ยวๆฝาดๆนะคะ ถ้าเพื่อนเคยทานลูกมะขามป้อมนะคะ เวลาเราทานมะขามป้อมเนี่ย ทานเสร็จทานน้ำนะคะ ผักติ้วก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ผักติ้วก็เช่นเดียวกันเลย ลักษณะนะคะ เวลาทานเนี่ย เขาถึงช่วยได้หลายอย่างนะคะ เราจึงทำเอาผักติ้วเนี่ยนะคะ มันมีคุณสมบัติสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราจะเอามาเป็นพวกอาหารมากกว่านะคะ ฉะนั้นแล้วใครอยากทราบว่าผักติ้วเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างลองเปิดใน Google เลยนะคะ เขามีให้เยอะแยะเลย แต่อันนี้เราจะเอามาเป็นอาหาร เป็นเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่ง ที่หลายคนควรให้ความสนใจอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ทานตั้งสัปดาห์ละครั้งหมุนเวียนกันไปนะคะ ในหลายอย่าง เพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยเมืองไทยเรานะคะ ผลไม้รากไม้เยอะ แต่ช่วงหน้าร้อนบ้านเราเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามะนาวแพงนะคะ มะนาวแพงก็ทานมะขาม ทานมะม่วงอะไรที่แทนได้นะคะ ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เติมน้ำค่ะเพื่อนนะคะ เติมน้ำพอเราปั่นมาแล้วนะคะ แบบนี้นะเพื่อนนะคะ เราก็มากรองเลยค่ะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเติมน้ำผึ้ง หลังจากที่เราได้น้ำแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนเติมน้ำผึ้งเลยค่ะ นะคะ เติมน้ำผึ้งตามชอบเลยนะคะ อีกอย่างนึงก็คือเกลือ ชงเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ เพื่อนคะ น้ำผักติ้วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมดื่มแล้วค่ะ นะคะ ผักติ้ว น้ำผึ้งเกลือ นะคะ เราทานเพื่อดับกระหายในเวลาร้อนๆเนี่ยดีมากเลยค่ะ นะคะ เพื่อนๆถ้ามีผักติ้วลองทำทานนะคะ สรรพคุณทางยามีเยอะแยะมากมาย นะคะ แต่วันนี้เราเอามาเป็น น้ำดื่ม แก้กระหายคลายร้อนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ เมนูน้ำสุขภาพของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ